สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในปักหลังของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็จิ้มได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ Strength นะคะ อืม ชาวธาตุน้ำเนาะ คุณเองเป็นคนที่เข้มแข็งนะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ที่ชอบ control อะ อ่า ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่แบบกลุ่มที่ชอบ control มีแฟนเราอยากก็ control แฟน เราก็อยาก control แฟน อยากรู้ทุกๆความเป็นไปของในชีวิตเขา คืออยากเข้าไปแบบแทบจะไปสิงร่างเขาเลยก็เป็นได้เนาะ นี่คือสไตล์ของชาวธาตุน้ำ ทางนี้ทางนั้นไพ่ Strength เนี่ยนั่นหมายถึงบางทีคุณเองอะค่ะ ถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยจะมองว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วบางทีก็แบบ เป็นคนที่แบบอ่อนไหว แต่ลึกๆอ่ะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งมากๆนะ จิตใจแข็งแกร่ง จิตใจเข้มแข็งมากๆนะคะ แปดดาบค่ะ มีเรื่องให้เราอึดอัดใจ ถ้ามีความรักเนี่ยคุณมักจะตกอยู่ในสภาวะที่อึดอัดใจมากๆนะคะ อึดอัดใจไม่สบายใจและบางเรื่องเนาะ มันเป็นเรื่องที่เราอะค่ะคิดมากคิดมากเกิดจากตัวเราเองด้วยที่เราคิดมากไปเอง คิดไกลไปเอง บางทีสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิด มันไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างที่เราคิด แต่เราแบบจินตนาการไปไกล มันเลยทำให้ อารมณ์และความรู้สึกของชาวธาตุน้ำในช่วงเนี้ยมันสวิงมันขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางทีก็ทะเลาะกันนะ ทีนี้สิบคทาต้องอดทนนะ อ่า ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณคิดที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้ต้องอดทนอะ ต้องใช้ความอดทน หรือตัวคุณเองนะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าคุณอดทนมาแล้วอะ จนตอนนี้เรารู้สึกว่าจะอดทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ ทีนี้ไพ่ Knight of Cup เนาะ เขาเป็นฝ่ายมาจีบเราเนาะ ต้องบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นฝ่ายมาจีบเรา เราไม่ได้ไปจีบเขา เขาเป็นฝ่ายเข้าหาเรา เป็นฝ่ายมาจีบเรานะคะ และห้าคทาค่ะ ห้าคทา และเราก็เห็นถึงการมุมานะพยายามที่เขาจะเข้ามาจีบเรา คือต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นสไตล์ที่แบบชอบให้เขาเข้ามาจีบ หรืออยากมีความรักเนี่ย แต่เราจะไม่เป็นฝ่ายไปจีบเขา เราจะรอให้เขามาจีบ แล้วคนคนนี้เป็นฝ่ายเข้าหาคุณ เป็นฝ่ายเข้ามาจีบเรานะคะ หกดาบค่ะ เป็นความรักที่หนึ่งเลย อาจจะมีในเรื่องของคำว่า long distance เข้ามา อยู่ไกลกันคนละที่ อยู่ห่างไกลกันนะ เขาอาจจะเป็นฝรั่ง หรืออาจจะเป็นแบบชาวอังกฤษก็ได้ เพราะไพ่เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าคนคนนี้ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงจะได้เจอกับเรานะ และมันเป็นความรักที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าอาศัยความเชื่อใจของกันและกันนะคะ The Empress ค่ะ แต่เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะดีไม่ดีเขาอาจจะมีคู่หรือแต่งงานอยู่แล้ว เพราะไพ่ The Empress เนี่ยคือเป็นแม่ของลูกเลย เป็นคนที่แบบชัดเจนอะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจัง แล้วก็มั่นคงอยู่แล้ว เขามีความมั่นคงตรงนั้นอยู่แล้ว หนึ่งเหรียญค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นด้วย เพราะฉะนั้นคนเนี้ยเขาสามารถ support เราได้ก็จริง แต่อาจจะไม่สามารถ support เราได้ตลอดเนาะ เจ็ดดาบความรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยเนาะและทีนี้ The Chariot เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎหรือเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันกับเราก็ได้เช่นกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมมองว่าอัศวินคนนี้คบคนสองคนพร้อมๆกัน ถ้าถามว่าในอนาคตมีโอกาสจะได้คบกันแบบชัดเจนไหมต้องบอกว่าณตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นถึงความชัดเจนของเขา แต่มองเห็นถึงการที่แบบอยากจะมีเราเดินทางมาหาเราไปมาหาสู่กัน หรือถ้าตอนนี้คุณนัดว่าจะเจอกัน มองว่าอีกไม่นานจะได้พบหรืออีกไม่นานจะได้เจอกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าจะไปต่อต้องไม่คิดมากนะ ต้องไม่กังวลใจ เพราะไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวกลายเป็นแบบคิดมาก งานยุ่งอยู่แล้ว งานเยอะอยู่แล้ว แล้วต้องมาคิดเรื่องนี้อีกแบบนั้นนะคะ และที่สำคัญชาวธาตุน้ำในช่วง สามถึงหก เดือนนี้คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลนะ ถ้าไม่ว่าเขาเดินทางมาหาเราก็อาจจะหมายถึงเราเดินทางไปหาเขา มันมีคำว่าเดินทางเข้ามาในความสัมพันธ์ณตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอ่ะ ขอไพ่ Oracle ดูก่อนละกันนะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไพ่อยากบอกหรืออยากเตือนอะไรชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ Light Attribute นะคะ ไพ่ใบนี้เนาะบ่งบอกถึงการเป็นแบบผู้หญิงอะค่ะ feminine เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคุณเองอะเป็นคนที่เคารพกฎของผู้หญิง แล้วเป็นคนที่แบบผู้หญิงผู้หญิงมากๆนะคะ และทีเนี้ย use her benevolent นะคะ authority to protect others บางทีคุณจะเป็นคนที่แบบช่วย protect คนอื่น ชอบช่วยเหลือชอบ support คนอื่น ต้องบอกว่าด้วยความใจดีของเรานะคะ เราเป็นคนที่ใจดีมากๆ เป็นคนที่แบบ friendly กับทุกๆคนต้องบอกเลยนะคะว่าด้วยความที่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพลังอันแรงกล้า และ Queen เนี่ยก็คือเป็นผู้สูงศักดิ์เนาะเป็นคนที่แบบมีเมตตา เป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเมตตาชอบแบบ support เป็นสาย support เพราะฉะนั้นคุณเองจะเป็นคนที่เอ่อ พอเราเป็นผู้หญิงที่แบบสูงศักดิ์เนาะเป็นคนที่แบบมีความคิดและทัศนคติที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความหนักแน่นมากๆ ตรงเนี้ยด้วยความเมตตาด้วยความแบบ เป็นตัวของตัวเองและมีความเป็นผู้นำตรงนี้แหละคุณจะสามารถแบบมีอำนาจปกป้องดูแลผู้อื่นแล้วก็ดูแลตัวเองไปด้วยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะในความเป็นผู้ใหญ่ในความเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองมากๆต้องบอกว่าคุณก็จะเป็นคนที่หาคู่ยากนิดนึงเพราะไพ่เราอะจะต้องหาคนที่ เหนือกว่าเราหรือคนที่แบบมีความหนักแน่นแข็งแกร่งมากกว่าเราถ้าเราได้ไพ่ควีนเราก็ต้องหาคิงที่เอามาคู่กันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นดวงที่หาคู่ยากนิดนึงนะคะทีนี้ในแง่ลบเนาะในแง่ในแง่บวกอะดีอยู่แล้วเพราะคุณเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเชิดอะเนี่ย Empress แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันก็จะยากนิดนึงในเรื่องของแบบ พอพอเราเป็นคนที่แบบ perfect ก็จะหาคู่ยากแล้วก็บางทีเราอาจจะชอบการช่วยเหลือหรือการที่มีคนมาเอาอกเอาใจเราเช่นเดียวกันบางทีเราจะรู้สึกว่าเราเอาแต่ใจตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อรู้สึกว่าอำนาจของตัวเองแบบสั่นคลอนหรือมีปัญหาเนี่ย คุณก็จะแบบแสดงความเป็นแบบแอนตี้ออกไปคือบางทีเราไม่รู้ตัวหรอกเพราะฉะนั้นการที่จะแบบด้วยดวงมันมาแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นบางทีเราเองก็อาจจะต้องแบบอ่อนโยนตามไปด้วยจะแข็งแกร่งแล้วก็จะแบบด้วยความที่เวลาเรามีอำนาจแล้วว่าเราจะแข็งแกร่งอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นบางทีเราเองอาจจะต้องเพิ่มความอ่อนโยนนะคะแต่คุณเป็นคนเก่งนะต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้แสดงถึงความเก่ง เก่งในอำนาจเก่งในการดูแลแล้วก็มีความสง่างามอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าด้วยดวงเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากแค่เพิ่มความอ่อนโยนเข้าไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมองว่าสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะด้วยดวงอะเราแบบเป็นเป็นควีนอยู่แล้วอะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นแค่ The Chariot หรือเป็นแค่อัศวินเพราะฉะนั้น ถามว่าเขาใช่คู่ของเราแล้วหรือยังถ้ามองจากหน้าไพ่นะตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นคู่ของเราแต่ก็คบหรือแบบสานสัมพันธ์ต่อได้แต่พลังงานนะตอนนี้ต้องบอกว่าดวงเนาะมันมาแบบมีคู่ยากก็อาจจะต้องแบบปล่อยวางอ่าต้องปล่อยวางต้องไม่เครียดต้องไม่คิดมากต้องไม่กังวลใจนะคะเป็นแบบไหนก็ยังเป็นแบบเดิมแต่อาจจะต้องเพิ่มความอ่อนโยนเข้าไปทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อชาวธาตุน้ำนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ The Magician นะโอ้คนนี้เจ้าชู้นะเจอคนแรกก็คือเจ้าชู้เลยต้องบอกว่าพื้นดวงของชาวธาตุน้ำเนี่ยเวลามีความรักมักจะเจอกับคนเจ้าชู้ The Hermit เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันนะเป็นคนที่มีความรู้พอๆกับคุณคือต้องบอกเลยว่าคือ ลูกล่อลูกชนอ่ะเขาก็เยอะเหมือนกันแล้วถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งเขาก็เก่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณได้เจอคู่ปรับที่ คู่ขี้สูสีกันมากๆ ทีนี้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคนคนนี้หนึ่งเหรียญฝั่งเขาและหนึ่งเหรียญในตำแหน่งของปัญหา แสดงว่าในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเขารู้นะว่าในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เขาต้อง support อะไรหรือดูแลอะไรคุณบ้าง เพราะในแนวความสัมพันธ์เนี่ยมันชี้ไปในลักษณะของการเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูกัน เพราะฉะนั้นมองว่าความรู้สึกที่เขามีให้อ่ะเขารู้สึกว่าอยากจะมีเรา อยากจะคบ อยากจะคุย อยากจะแบบสานสัมพันธ์ไปต่อ และที่สำคัญเขารู้ในหน้าที่ของเขาในการ support ของเขานะคะ ว่าเขาต้องแบบ support คุณในด้านไหนดูแลคุณในด้านไหนมาก และเขาก็พร้อมนะ พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะ support ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกัน แต่เชื่อว่าคนคนนี้พร้อม support เรานะ ทีนี้เขาแอบรำคาญคุณบ้างไหม ถ้าเขาไม่ใช่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นคนที่แบบบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำหรือเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะ แม่น้ำหรือทะเลอะไรแบบนั้นนะคะ The Hierophant ค่ะ เขาแอบรำคาญคุณบ้างไหมโอ้ The Hierophant ขึ้นมาแสดงว่าเขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนดีที่ไม่ใช่คนขี้หงุดหงิดอะ ไม่ใช่เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้โวยวาย เป็นคนที่มีศีลมีธรรมในตัวเองนะ เก้าถ้วย เป็นคนที่แบบก็สายดื่มอยู่นะ สายดื่มและไพ่ห้าเหรียญ แต่คนคนนี้ ในอนาคตเขาอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ เขาอาจจะเขาเรียกว่า พอช่วยเหลือเรามากๆ พอ support เรามากๆอ่ะ มันจะกลายเป็นในฝั่งของเขาอะจะไปลำบากเอง บางทีสิ่งที่เขาเคยเป็นจากที่ไม่เคยรำคาญคุณเลย จากที่เป็นคนที่แบบรับได้ทุกสถานการณ์ ในอนาคตเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ต้องการเรา หรือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เขารักเราเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะมีคำถามแบบนี้เข้ามาในใจ คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเขา แต่ณตอนนี้มันยังไม่ใช่ของการ ไม่ใช่แบบ moment ของความรำคาญ แต่มันจะเป็น moment ของการดูแล support กันจนเขารู้สึกว่าเขาเขา การเงินเขาแย่นะคะ ทีนี้เขาจริงใจแล้วก็จริงจังกับคุณไหม The Empress The Empress Queen of Wands โอ้ ถามว่าจริงจังไหม Knight of Cups เนี่ยเขาเป็นคนที่เข้ามาจีบเราอย่างที่บอกเนาะ ถามว่าจริงใจจริงจังไหมจริงใจแล้วก็จริงจังค่ะ เพราะ Queen of Wands เนี่ย คือด้วยความที่เขาอะชอบว่าคุณเป็น working woman อยู่แล้ว ชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นอยู่แล้ว และที่สำคัญคุณน่าจะเป็นคนที่ตรง type ตรงสเปคเขามากๆ ไพ่ The Empress ขึ้นมาในตำแหน่งพื้นดวงของคุณและเขาแสดงว่าณปัจจุบันเนาะเขาก็จริงใจกับทุกๆคนอะไม่ว่าเขาจะคบกับคุณก่อนหน้าหรือหลังกับคนของเขาอะแต่มองว่าณตอนนี้ความรู้สึกของเขาก็คือแบบจริงใจกับทั้งคู่มากๆ ทีนี้เขาคุยกับคนอื่นพร้อมๆกับชาวธาตุน้ำไหมคะ แปดถ้วย หนึ่งดาบ และไพ่สิบดาบไม่มีค่ะ เขาน่าจะไม่ได้คุยกับคนอื่นพร้อมๆกับคุณนะ แต่ณตอนนี้มองว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วก็มีคุณเข้ามา น่าจะไม่ได้มีคนอื่นนอกเหนือจากนี้นะคะ ทีนี้ นอกจากนี้ชาวธาตุน้ำจะมีคนอื่นเข้ามาคุยอีกไหมคะ The Devil ระวังเจอสแกมเมอร์ ระวังเจอคนเข้ามาหลอกลวงนะ The Devil นะคะ ระวังเจอคนไม่จริงใจนะมี เชื่อว่าชาวธาตุน้ำคุณจะมีคนเข้ามา อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจ อาจจะเจอคนเข้ามาหลอก เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะ เพราะไพ่ The Devil เข้ามา มีโอกาสที่จะเป็นแบบลัคนาราศีมังกรนะคะ ทีนี้ไพ่ห้าดาบ ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณได้เจอกันนะ เขาจะเป็นฝ่ายพยายามเข้าหาคุณ จนคุณรู้สึกแบบ อ่อนใจ หรือเป็นความรู้สึกที่ คุณอาจจะรู้สึกว่ายอมใจเขานะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะคะ เพราะมันมีแนวโน้มที่จะมีคนแบบหลอกลวงเข้ามานะ ทีนี้อนาคตคุณชาวธาตุน้ำกับเขาคนนี้จะได้คบกันไหมคะ จะได้คบกันจริงจังไหม เด็กถือดาบ หกคทา และไพ่ King of Cups มีโอกาสที่จะได้คบกันจริงจังอยู่นะ ไพ่หกคทาเป็นไพ่ของความสำเร็จนะ เป็นไพ่ของชีวิตที่ดี King of Cups แต่เขาจะอยู่ support ดูแลเราและให้ความจริงจังกับเรา แต่เขาก็ยังไม่ได้เลิกกับทางนั้นนะ เพราะไพ่ King of Cups เนี่ยคือเขามาในลักษณะของคู่อุปถัมภ์ เขาก็จะจริงจังแล้วก็อุปถัมภ์เราไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ขอเหตุผลหน่อยค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับชาวธาตุน้ำสักทีนะคะ เจ็ดเหรียญ เกี่ยวกับคำว่าการเงินนะ สี่เหรียญ โอ้ ลึกๆแล้วอ่ะดูเหมือนคนคนนี้ยังมีกำแพงอยู่นะ ไพ่เหรียญขึ้นมาถึงสามใบ แสดงว่าการเงินอาจจะเป็นปัจจัยหลักๆในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่นะ คือเขาอาจจะไม่ได้ติดปัญหาหรอก แต่เขาคิดแค่ว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ เท่าไหร่ถึงจะสามารถแบบมีทั้งคู่เอาไว้ได้ คือมันเป็นอนาคตที่เขาคิดวางแผนที่จะมีทั้งคู่ แล้วเขาก็คิดถึงการวางแผนที่จะมีคุณทั้งคู่ต่อไปด้วยนะคะ อืม มันเหมือนเขา ณ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะปักหลักที่ใคร หรือจะต้องจริงจังกับใคร แต่เหมือนเขามองในเรื่องของ การเงินและการ support นะคะ ทีนี้ถามว่าชาวธาตุน้ำควรสู้ต่อหรือ move on ดีนะคะ แปดเหรียญ เจ็ดดาบ และไพ่สิบคทา ลึกๆแล้วความรู้สึกในใจของชาวธาตุน้ำ คุณยังหนักแน่นและมั่นคงต่อความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขา เพราะฉะนั้นโมเมนต์ณตอนนี้เชื่อว่าคุณยังอยากที่จะอดทนรอต่อไป ไพ่มันขึ้นว่ายังอยากที่จะอดทนรอต่อไป เพราะฉะนั้น ก็อาจจะไปให้สุดทางแล้วค่อยกลับมาตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้ว่าจะเอาอย่างไรกับความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำแล้วบทสรุปด้วยนะคะ Queen of Cups King of Swords และไพ่หกเหรียญ บางทีลึกๆในใจของชาวธาตุน้ำเนาะไพ่หกเหรียญเนี่ย มันเหมือนเราอาจจะรู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะตัดจบจริงๆเราอาจจะรู้สึกว่าในเมื่อเราสูญเสียเวลาไปมันก็ต้องคุ้มค่ากับการสูญเสียเวลานะตรงนั้นมันอาจจะเป็นโมเมนต์และความรู้สึกแบบนี้ที่กลับเข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้น King of Swords เนี่ยต้องบอกเลยว่าความชัดเจนอะคุณจะดูคุณจะรอรอดูความชัดเจนจากเขา ถ้าคุณรู้สึกแน่วแน่และมั่นใจแล้วว่าความชัดเจนตรงนี้มันมีหรือไม่มีคุณจะตัดสินใจทันทีเชื่อว่าในอนาคตชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นคนที่คิดและตัดสินใจกับความสัมพันธ์ตรงนี้เองไม่ใช่รอให้เขาเป็นฝ่ายเลือกนะแต่เชื่อว่าในอนาคตชาวธาตุน้ำคุณจะเป็นคนที่เลือกเองนะ This could be the one คนคนนี้คุณรู้สึกว่าอยากให้เขาเป็นคนที่ใช่เหลือเกินในความรู้สึกในความนึกคิดของคุณคุณอยากให้เขาเป็นคนที่ใช่คุณรู้สึกว่ารอคนคนนี้มานานมันหายากนะกว่าเราจะเจอคนที่ใช่คนที่เรารู้สึกดีด้วย Finance and Career คนนี้ support ในเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายของเราและก็การงานด้วยเพราะฉะนั้นมองว่าบางที และที่สำคัญเนาะสุดท้ายแล้วอะ deception ระวังการโดนหลอกลวงระวัง scammer นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะถ้าคุณมีความรักเนี่ยในอนาคตคุณจะเจอกับบทบาทใหม่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้แบบได้เจออาจจะเป็นคุณใส่หน้ากากหาเขาหรืออาจจะเป็นเขาใส่หน้ากากหาคุณแต่มันมีแนวโน้มนะว่าคุณจะได้เจอโมเมนต์แบบนั้นเข้ามาบางทีในอนาคตเชื่อว่าชาวธาตุน้ำคุณน่าจะเป็นฝ่ายเลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นะตรงนี้มันเหมือนตอนนี้คุณกำลังคิดนะคะ ว่าเขาจริงใจกับเราไหมว่าเขาจะเลือกเราไหมเพราะบางทีสิ่งที่มันผ่านมาตลอดเวลาคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ความชัดเจนจากเขาสักทีรอคอยแล้วรอคอยเล่าเนาะพลังงานมันขึ้นว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องอดทนไปนานแค่ไหนไม่ว่าณตอนนี้เขาจะเป็นฝ่าย support เราหรือเราเป็นฝ่าย support เขาแต่พลังงานมันขึ้นว่าในอนาคตดูเหมือนว่าชาวธาตุน้ำคุณจะตาสว่างอะสามารถใช้คำนี้ได้เลยคุณจะตาสว่างบางทีสิ่งที่มันมืดมัวสิ่งที่มันขุ่นมัวอยู่อะมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่เรายังแบบไปโฟกัสกับจุดสิ่งนั้นอยู่นะคะ I remember every detail of that day บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ลืมยาก อืมมันเป็นความรู้สึกของคนที่ลืมยากอะบางทีเขาอาจจะทำดีกับคุณในอดีตที่ผ่านมามันจึงทำให้คุณรู้สึกนึกแล้วก็รู้สึก ฝังใจกับคนคนนี้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นโมเมนต์ต้องบอกเลยว่า อีกไม่นานอ่ะคุณจะได้แบบตาสว่างไพ่มันขึ้นว่าอีกไม่นานชาวธาตุน้ำจะได้ตาสว่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้และที่สำคัญ I hope that you can forgive me one day สักวันหนึ่ง หลายๆสิ่งหลายอย่างเขาจะเป็นฝ่ายให้คุณเป็นคนตัดสินใจ และเชื่อว่าณวันนั้น เขาจะให้วันนั้นเป็นวันของคุณที่คุณเป็นฝ่ายเลือกและตัดสินใจ ไม่ว่าจะไปต่อหรือจะถอยหลังออกมานะคะ และที่สำคัญมองว่าโมเมนต์ณตอนนี้ มันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะก้าวไปถึงจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ นี่คือพื้นดวงของชาวธาตุน้ำและสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปักหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ